โอเคครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับการแข่งขัน K-League นะครับผมรอบที่2นะครับระหว่าง San'PerZer กับยุ่งซ่าคุงนะหรือไอยันไตนะ <laughs> เรียกโอเคนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะนายอีโรเซอร์และผมเป็นผู้พากย์นะครับผมแล้วก็ใครคนครับ
รอยวัตนะครับ
ครับผมนะฮะผมก็รอยบัตนะและเป็นผู้พากย์ในวันนี้นะครับมีหน้าที่เป็นผู้พากย์นะฮะพูดไปตามภาษานะฮะ โอเคครับดูทางฝั่งของยุ่งซ่าคุงเขาไปจิ้มไว้ที่สเกลโนแมดนะฮะไม่รู้เขาจะเลือกตัวอะไรนะ
ผมก็ยังงงนะครับ มันจะเป็นแบบตาที่แล้วอีกไหม
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ
ตาที่แล้วนี่ผมงาคางเงือบเลยนะ บอกเข้าไปก่อนเลยนะ
<laughs> นะฮะ ทำไม PSR มันต่าง <laughs> มันต่างกันอีกแล้วอ่ะ ต่างกัน100นะฮะโดยประมาณนะครับผม อ๋อทำไมห้ามเล่นสายสเต็งไงครับ
เสียเปรียบเสียเปรียบ
หืม
อีกฝั่งหนึ่งมันจะเสียเปรียบมากเลยถ้าเล่นสายสติงอะ
ทำไมอ่ะ
จบยากมากๆ
งี้น้องเดดวูดผมก็ไม่มีใครเลือกเลยครับ
แล้วจะมีใครเลือกตั้งแต่แรกอะครับ
เดดวูดโหดนะครับ1-1โหดนะครับ
1-1โหนะครับ ถ้ามีอันติ
<laughs> ถ้ามีอตินะรอซาฟาริสก็โหดนะครับอย่าดูถูกนะ
โอ้โหครับโหดนะครับ เดวเลอร์โหดกว่าครับ
โอ้โหมังกี้คิงไปแล้วนะยุงซาคุงสวิปเบดนะครับโอ้โห
อีกฝ่ายจะเล่นอะไรครับสวิปเบ ขอบอกเลยนะครับว่ามังกี้คิงโคตรเสียเปรียบสวิปเบดเลยนะครับ
<laughs> แน่นอนมากเลย นะ
เหมือนตาที่แล้วนะครับโนแมดโคตรเสียเปรียบ
เดี๋ยวต้องมาดูนะครับเหมือนทางฝั่งของฮีโร่นะครับ ยุงซาคุงนะได้เปรียบนะครับได้เปรียบ San'PerZer อยู่นะเอาเฮ้ย
นะครับ มาแล้วครับโค้ดมาเชล
กลับมาครับ เดี๋ยวคุณพาก มังกี้ไปนะเดี๋ยวผมพากสวิปเบดเอง
โอเคชอบมากอยู่แล้วครับมังกี้ออกโค้ดมาเชลนะครับไอเทมวิ่งเร็วนะครับบวก
ครับผม โกดมาเชลหรือโกดมาเชลครับ
ดาเมจ นั่นแหละครับผมเรียกโค้ดมาเชลเท่ดีครับ
ทางฝั่งสวิปเบดนะฮะก็ออกโกดมาเชลมาเหมือนกันนะครับเอาไว้วิ่งเร็วนะฮะแล้วก็ บรอสวอนนะเป็นดาบบวกพลังโจมตี 18 นะฮะครับผม ซึ่งตอนนี้สวิปเบดมีพลังโจมตีอยู่ที่ 86 ถึง 90 นะฮะ แล้วก็
นะครับมังกี้คิงก็ออกขวดมานะครับแล้วก็
มังกี้มีพลังโจมตีอยู่ที่ 89 นะฮะโอ้โห
สตรีมสตาร์นะครับ 83-89
มังกี้เนี่ยเป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะโอ้แต่ตอนนี้สวิปเบดกลับไปออกขวดน้ำแดงมานะฮะคือ
เนื่องจากลืมกดยาลืมซื้อยานะครับ
เขา <laughs> ใช่ เขาลืมซื้อขวดฟ้านะครับโอเคให้อภัยนะฮะ เย่
นะครับทางด้าน skill ก็อัพเฮฟวี่เว้นมาก่อนเลย
ทางฝั่งของสวิปเบดนะครับก็อัพ skill แรกมานะหรือ Blade Frenzy นะฮะโอ้แต่ตอนนี้สวิปเบดเลือดจะหมดหลอดแล้วนะครับแล้วก็กดโกดมาเชอร์วิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ย ซึ่งมังกี้เนี่ยเลือดแม่งไม่ลดสักนิดเดียวนะ
สวิปเบดพลาดนะครับ skill ที่ มังกี้บิงไปนะครับแทนที่จะกดหมุนไม่ตายนะครับจะบอกกดหมุน
อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะสวิปเบดเจ็บนะจะตายแล้วนะตายแน่นอนเลยนะนั่นไงครับเกิดบัตรลัดขึ้นแล้วนะครับโดยมังกี้คิงหรือว่า San'PerZer นั่นเองนะครับ หรือน้องพี่เมียนะที่เรารู้จักกันดีนะฮะ
อ้าวซัมเมอร์เซอร์นี่น้องพี่เมียครับ
ใช่ครับผม
เออก็ผมก็ถามคุณตั้งนานว่าไอ้คนนี้มันคือใคร คุณก็บอกไม่รู้ไม่รู้จัก
พี่เมียครับพี่เมีย
ผมก็งงตั้งนานครับ ที่แท้คือน้องพรีเมียร์ของเรานี่เองนะครับ มังกี้คิงได้เปรียบในการทัศนะการมองเห็นนะครับเพราะปักหวาดไว้
ครับ หลังจากที่ไปเคลียร์กับปัญหาทางบ้านนะฮะ ตอนนี้สวิปเบดอ้อมมาตุ๋ยนะอ้อมมาตุ๋ยนะ เขากะดักเจอมังกี้คิงนะ แต่ว่าก็ไม่เจอนะฮะเขาก็เลยไปตรงกลางแทนนะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็เจอมังกี้คิงแล้วนะครับสวิปเบดนะ
โคมินิกต่างกันมากต่างกันถึง400หน่วย
เล
ไม่เป็นไรพี่
อุ้ย แต่รู้สึกว่ามังกี้คิงเนี่ย จะไม่เสียเปรียบสวิปเบดเลยนะ
แต่คุณเดิมมันเสียเปรียบอะฮีโร่มันเสียเปรียบกว่า
เพราะว่า สวิปเบดไม่ออกขวดมาครับ นั่นคือสิ่งที่สวิปเบดพลาดนะ ซึ่งสวิปเบด
สวีเฟสพลาดแต่ up skill แล้วครับ
<laughs> ต้องอัพอะไรมาก่อนครับ
up skill 1
ก็ถูกแล้วนี่
แล้วก็ up skill 2แล้วก็
ใช่
up skill 2
อัพ skill หนึ่งอ๋อ
ซึ่งปกติเวลาเล่น 1-1การ up อย่างนี้โหดมาก
อ๋อครับ น่าเป็น trick การเล่นดีๆนะจาก Royal Blood นะฮะผู้เล่นโนแมสจากตาที่แล้วนะถล่ม พีเตอร์ไปยับเลยนะฮะ
เพราะว่าถ้า up 1บวก1บวกปุ๊บแล้วมันจะมี mana พอก็จะแบบว่า
นั่นไงครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับตอนนี้ จะเป็น โอ้โห
มันจะเป็นเทคเช่นนี้แหละครับถ้ามันแทงก็
เป็น เช่นนี้เลยครับเช่นนี้
แต่มันไม่มี
เป็น
counter attack สวนกลับไปอ่ะ
ตายห่านไปแล้วครับ ตายห่านไปแล้วครับสำหรับสวิปเบดนะมังกี้คิงก็อ้าว
เริ่มใหม่
ก็เริ่มจะเจ็บนะฮะมังกี้คิงนะก็เจ็บนิดหน่อยนะฮะขอใหม่ขอใหม่นะกูอัดแล้วใหม่ไม่ได้แล้วนะฮะ
นะครับดู item รู้เลยจะออกอะไรมังกี้จะออก Wind Walk แล้วครับ
ไหนครับ มังกี้จะออกเป็น ผ้าคลุมวินวอล์กนะฮะ ซึ่งสวิปเบดเนี่ยก็น่าจะออกอย่างนั้นเหมือนกันแล้วตอนนี้มังกี้บวกเข้าไปแล้วก็โดดดึงดึงดึงดังดึงดังนะฮะซึ่งตอนนี้สวิปเบดก็รอดไปอย่างน่าเสียดายนะครับผม ซึ่งรู้สึกว่าสวิปเบดเนี่ยจะไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะจะไม่ค่อยได้ creep ไม่ค่อยได้ตังค์ไม่ค่อยมีEXP เท่าไหร่นะฮะตอนนี้มังกี้มาอีกแล้ว
เขา up skill เป็น support ทีมมากกว่า
แล้วยังไงครับแล้วยังไงโอ้โหแล้วกระโดดดึงดังดึงดังเลยทีเดียว
จริงงั้นเนี่ยสวีเบต up skill 1บวกเป็น
โอ้โหแล้วตับเข้าหน้าสวิปเบดนะ
skill แบบ support ทีม เวลาแทงมาเอ้ยเวลา gank มากกว่าไม่ได้ไว้เล่น1-1
ใช่ครับ
ซึ่งแตกต่างจากมังกี้ตรงที่ว่า up skill ไม่ว่าจะ gank หรือ1-1มันก็ทางเดียวกันหมดอ่ะ
ใช่ ก็คือเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทั้ง แก๊งทั้ง1-1นะครับ ก็คือ
ซึ่งเขาน่าจะเล่น up 2 1 3แล้วก็ up 2ตัน1ตาม3 3ต่อมากกว่า
ซึ่งตอนนี้มังกี้มีขี่เมฆแล้วนะหรือว่า ulti ของเขานะเวล6แล้วนั่นเองนะซึ่งตอนนี้สวิเบตไปคีป่าอะไรแล้วมังกี้คิงจะ double damage ได้ขวดแล้วก็ตับ
เจอไหมมันกี้เจอ คิดหายแล้วไงครับ
ตึงปั๊มปั๊มหายไปอย่างเร็วเร็วไวนะสวิเบตไม่ทันได้ใช้
แบ็คอันติ
skill กันเลยทีเดียวแล้วจังหวะนี้หนีรอดไหมรอดไหมกดมาเชอร์หนีกดมาเชอร์ตามเอาจะว่าหนังอินเดียแล้วนะตอนนี้หมุนหมุน
ฟังสลักเกินนะครับร่วงครับ
แล้วโอ้โห ไม่รอดนะครับ สำหรับช็อตนี้สำหรับสวิปเบดนะฮะ
ถ้าลองเล่นทีดูเนาะโหดดีว่ะ
ครับ หลายๆคนนะฮะอาจจะเห็นลีลาโนแมดนะฮะโนแมดนะฮะของ คุณบิวนะฮะไปแล้วนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้นะ gold per minute นะฮะ ทางด้านโอ้ยกดสวิปเบดมิดเลยครับมิดจริงๆเลย
นำโด่งนะครับ
มิดชัยบัญชาเลยทีเดียวนะฮะ
ดูทางด้านดาแม็กนะครับนำโด่ง ติ้วเลยครับ
damage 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 โหนำโด่งนำริ้วเลยครับตอนนี้นะ
83% ต่อ 17%
สวิปเบดนะฮะมีอะไรอ่ะมี damage นะฮะอยู่ที่108นะส่วนมังกี้คิงมี damage อยู่ที่125นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าสวิปเบดจะยื้อได้ไหมนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะสวิปเบดก็มี ulti แล้วนะ ulti สวิปเบดไว้ทำอะไรครับ คุณรอยัลบัตครับ
ใช้แล้วก็สร้างความเสียหาย 200 กายภาพ 3ครั้ง
โอ้โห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 กายภาพ200แต่ตอนนี้คอมกูค้างเลยครับเนี่ย อ้าวคอมค้างเลยครับ เอาแล้วไงฮะชิบหายแล้วไง
จะบอกว่าสวีเบตตายแล้วครับ
เมื่อกี้คอมค้างครับแล้วสวิปเบดก็ตายไปแล้วนะฮะจังหวะนี้นะ เนเมซิสแล้วนะ ทางฝั่งของซันเพอร์เซอร์นะเป็นเจ้าชีวิตของทางยุ่งซ่าคุงนะครับ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อยนะฮะคอมผมไม่ได้ สร้างไม่ได้อัพมาเพื่ออัด HoN นะฮะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ โอ้โหนะสวิปเบดก็พุ่งมาอย่างมั่นใจนะฮะ
มัน กลับ บ้านไปหาของนะครับภาคคุมมินวอล์กนะครับ
Assassin Shroud นะฮะใช่วะ เรียกชื่อถูกปะ
ไม่ทราบ
Assassin Shroud นะ
ผมเรียกวินวอล์กตามดอทครับ
นี่ครับ Assassin Shroud นะครับเป็นของที่ผมชอบออกเหมือนกันนะในการที่ผมเล่นการเบดหรือว่าเล่นวอลคิลี่นะฮะ โอ้อีกแล้วครับกระตุกอีกแล้วครับ นะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งทางฝั่งของ ซันเพอร์เซอร์เนี่ยโอ้โห
รีเจนไปแล้วครับ
นะ ใช่4-0แล้วนะฮะ ก็ต้องดูต่อไปนะมังกี้โอ้หมดแล้วต่ำตึง
ตายแล้วครับจะบอกว่าตายแล้วเจออย่างนี้
กุ้งกังกุ้งกิ้งกุ้งกังกุ้งกิ้งตายแน่นอนนะครับ ผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่จบเร็วหรือเปล่า นะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผม นะ โอ้โหนะฮะเกมยังรู้เลยนะรีเจนกำลังได้เปรียบนะ ตับนะโอ้โหลาดคีบไม่ทันนะน่าเสียดายน่าเสียใจกับมังกี้คิง อูแต่กระโดดตุ้มตึ้มนะฮะตึ้งเรียบร้อยแล้วนะฮะได้ชัดสายยัดทะลุทะลวงเรียบร้อยแล้วนะ GG เป็นการคอ GG นะฮะจากทางด้านยุงซ่าคุงนะแต่ยังไม่ CC นะครับผม ก็ต้อง ดูกันต่อไปนะว่าจะยังไงแล้วตอนนี้สวิปเปดอะไรเขาเนี่ย
นะครับเพราะเขาใช้อันติผิดจังหวะตลอด
ulti นะ <laughs> ulti ไปแล้วนะครับ
อันติ เมจเข้าตลอดครับ
แล้วตอนนี้ skill หนึ่งก็ยังไม่มีแล้วจะเอายังไงสวิปเบดจะรอดไหมสวิปเบด skill หนึ่งนี้นะฮะมันกี้กดมาเชอร์ตาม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 จะกดมาเชอร์หนีไหมฮะโอ้โหทั้งฝั่งของสวิปเบดไม่มีกดมาเชอร์แล้วแต่ตอนนี้
ไม่ห่วงนะครับ บวกแทบตายแล้วครับ
สวิปเบดล่าแล้วก็ไม่ล่านะครับปล่อยมังกี้ไป นะ
ก็บอกว่าถ้าล่าตาตะกี้ก็ไม่ทันครับ
ใช่ไม่ทัน
ยังไงก็ไม่ทันครับ
ไม่ทันนะฮะโอเค ต้องดูกันยาวๆนะฮะซึ่งตอนนี้สกอร์เนี่ย6-0ค่อนข้างขาดแล้วนะดูจากแท็บด้านบนนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยgold per minute นะฮะของมังกี้นะนำโด่งมากเป็น500นะฮะอยู่แล้วสวิปเบดอยู่ที่120อยู่เลยสวิปเบดไม่ออกขวด ก็ไม่รู้จะเป็นปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่านะฮะแต่เขาไม่ออกนะ
วีเบตเขาก็ไม่ออกขวดอยู่แล้วครับเขาจะออกเป็น
ครับ
ขวานกระจายนะครับหรือลูเนอร์เซเบอร์
ขวานกระจายนะขวานกระจายนะฮะอ้าวแล้วสวิปเบดไปไหนครับเนี่ย
ตีใจแตะแตะแตะเลยนะครับ
สวิปเบดจะไปไหนครับ
เขาก็เดินไปดูเลยครับ
ฮะ
เอาคองหรือเปล่า
อ๋อนะฮะ
ภาพครับเรื่อง11เอาคองคนเดียว
พลาดแล้ว <laughs> พลาด <laughs> คุณพลาด นะซึ่งตอนนี้
ไม่ใช่มูลทีนนะครับเรื่อง11เอาของคนเดียว
invisibility นะยังอยู่อีก30วินะก็สอดส่องกันต่อไปนะรอโอ้โห
งง สวิเบตงงอะไรครับ
สวิป
เข้าไปบวกสิครับคุณก็ตายครับ
ก็เข้าไปบวกก็ตายครับเขาเลยยืนคุมเชิงอยู่นะดูดเวลไปเรื่อยๆดีกว่านะครับรอนี่ไงรอมังกี้ใช้ skill ไงครับ เนี่ยแล้วก็ปั่นไงแล้วก็ปั่นไง
มังกี้วินวอล์กมา
แต่ว่าเขามี wind walk นะฮะเสียใจนะ ก็ตีได้แต่ตีคีบไปนะซึ่งตอนนี้
จบแล้วครับ จบแล้วครับ ชีวิตเขาจบแล้วครับ
มังกี้ wind walk หมดแล้วแล้วตอนนี้เอายังไงสวิปเบดไม่มี ulti รออีก 17วิแล้วก็ไม่รอดนะไม่น่าจะรอดไปนะสมมติสวิปเบดจังหวะนี้นะแล้วก็โกนมาเชอร์หนีโกนมาเชอร์ตามไล่กับหนังอินเดียเลยนะฮะ
บอกเขาด้วย
แล้วตอนนี้
วอล์ครับอยู่นี่ครับ
wind walk assassin เช้าโอ้โหแล้ว
งงอะไรครับตบทีเดียวตายแล้วครับ
ปึ้ม นะฮะโอเค ได้รับฉายาไร้ปานีแล้วก็เป็นเจ้าชีวิตยุ่งซากคุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ
ตอนนี้รู้ผลแล้วครับ
รู้ผลแล้วครับมันรู้ผลแล้วครับรู้ผลตั้งนานแล้วครับ ผมว่าฮีโร่เนี่ย ทางสวิปเบดน่าจะได้เปรียบนะ โหแล้วตอนนี้ผมเห็นอะไรแวบๆครับเมื่อกี้มังกี้ ผมเห็นเหมือนมังกี้ออกเป็นอะไร
เจาะเกาะครับถ้าจำไม่ผิด
ใช่ Shield Breaker เหมือนผมเห็นนะแวบๆเมื่อกี้
นะครับเจาะเกาะคีเวเกอร์อันดับระดับหนึ่ง
นี่ครับเป็น Shield Breaker จริงๆด้วยนะฮะเลเวล1นะฮะ นะ ต้องดูกันต่อไปนะฮะผมว่ามีผลนะมีผลกับสวิตเบดพอสมควรนะเพราะสวิตเบดเนี่ยมีเกาะ
เปาะ
7.7
จะบอกว่าเปาะมาก
เกาะนะฮะแล้วตอนนี้มังกี้มีเกาะอยู่ 9.5 นะฮะอ๋อยิงออกจากเกาะมาอีกนะฮะบวก damage ไปอีก40ตอนนี้
ลดเกาะสองเกาะก็จะเหลือ
damage ของมังกี้คิงพุ่งไปอยู่ที่190แล้วนะครับ
นำกันประมาณ โอ้โห
เยอะ เยอะ นะฮะซึ่งตอนนี้สวิตเบด
ราวๆ 70%
เขาตี rune ทิ้งใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอเคนะครับแล้วสวิตเบดไปอีกแล้วครับ
เขางงอะไรกับเขาครับ
<laughs>
นี่เขาเล่น3ทางนะมีรูน2ที่ บ้าหรือเปล่า
เขาอะไร
เขาเดินตอกแตะตอกแตงงงของเขาเนี่ย
เขาอะไรเขาครับเนี่ยก็ปล่อยมังกี้คิงฟาร์มสบายไปนะสำหรับตอนนี้นะเลเวลนะต่างกันอยู่ที่3เลเวลมังกี้นำเป็น 12-9 นะฮะซึ่งตอนนี้นะสกอร์อยู่ที่ 7-0 นะครับสวิตเบดตามอยู่0นะจะกินไข่หรือเปล่านะแมตช์นี้นะต้องไปดูกันนะครับ
เฮ้ยอย่ากินไข่นะเว้ย
โอ้โหแล้วก็ทุ่มมันนะโอ้หนีหนีอ่ะนี่อ่ะวอไอนี่ <laughs> หนีเลยนะ
หนีครับเขากะเอาอันติสอยไปแล้วก็เสียดื้อๆเลยนะเนี่ยถ้าเขาไม่หนี
ครับ
จะบอกว่าอันติทีเดียวตายนะ
ซึ่งตอนนี้ มังกี้คิง ถ้าไม่มี cooldown เลยนะฮะ คือพร้อมจะบวกทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะฮะต่อตราบใดที่สวิตเบดไม่มี stun นะฮะก็ไม่มีอยู่แล้วนะตอนนี้แอสซัสซินเจ้าโอ้โหวินวอลได้เลือดจะหมดแล้วก็ตายไปแล้วนะสำหรับสวิตเบดนะ แล้วก็เป็นเนเมซิสอีกครั้งหนึ่งนะของทางด้าน San'PerZer นะฮะ
San'PerZer ก็นี่เขาสเต็ปเขาดีจริงๆเลยนะ
เล่นมังกี้คิงก็ใช้ได้นะครับโหดโหดอยู่นะโหดอยู่ ซึ่งตอนนี้ mana หมดฮะเอาหยุดหยุดหยุดนะฮะโอเคเรามาดูทางด้านของสวิตเบดกันต่อนะครับผม
นี่ถือว่าโหดเหมือนกันนะ เล่นเฟสปะวะเล่นหยุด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 อะ
<laughs> เล่นเฟซอยู่
ตอนนั้นอะ
คิวอะไรป่านนั้นนะฮะ
ตอนเล่นโนแมดอะแวะตะแวะตะแวะไปเฟสตลอดอะนะครับ rune เกิด rune แล้วนะครับ regen แล้วต่อไปก็น่าจะเป็น
เป็น เฮสรูน
แฮช เฮสแฮช
ซึ่งตอนนี้มังกี้คิงซอยขวดแล้วครับเก็บเฮดมานะฮะหวังไล่ตามสวิตเบดเต็มที่แล้วสวิตเบดมายืนแหลมอย่างนี้จะดีเหรอจะดีเหรอจ๊ะตับนะฮะโดนเข้าไปทีนึงนะเรียบร้อยครับ
นี่จะตาตัวเองเขาเลย
โอ้โห
อะไร
ulti โอ้โหแล้วก็ Champion of Newerth นะฮะเหนือนักฆ่าทั้งปวงนะเป็นเจ้าชีวิตยุงซาคุงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ภาคเหนื่อยนะคู่นี้
ผมเหนื่อยใจมากเลย
ซึ่งแมตช์ต่อไปนะอาจจะเป็นการเจอกันนะฮะระหว่าง San'PerZer นะฮะแล้วก็โนแมดนะครับ จะ con ไหมนะมีการท้าทายนะครับจากทางด้านของ San'PerZer นะฮะ นะ จะ con ไหมฮะแต่สวิปเบดก็ยังไม่ con เอา con ดีทำไมไม่ con อ๋อรอ15นาทีนะครับ GG นะฮะรอ CC อย่างเดียวนะฮะ โอเคนะ
นอนผมแล้วเย็น
แล้วมังกี้ไปเช็คอะไรตรงนู้นนะกะจะเอามูลมาเล่นนะแต่ก็ต้องไปนอกรอบกันนะจ๊ะสองคนนี้นะฮะ
ครับว่าผมเล่นมูลให้ดูตาหน้า
ฮะ
ผมเล่นมูลให้ดูว่าตาหน้า
ไม่รู้นะครับว่ารอยัลบาจะหยิบอะไรมานะดูต้องดูได้ผมด้วยจะพอหรือเปล่านะ ก็ต้องดูกันอีกทีนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับคู่นี้ซึ่งคู่นี้ผลออกมาแล้วนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของสวิปเบดเนี่ยได้ con GG ไปแล้วนะก็เหลือแค่ con CC con ซีอย่างเดียวนะสำหรับ รอบที่2นะสำหรับเคลีก็ต้องขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะก็เจอกันใหม่นะฮะเพราะว่าโอกาสพลิกเกมมันแทบไม่มีแล้วนะซึ่งตอนนี้ Assassin เช้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะหมุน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  แลกกันไปนะจังหวะนี้เกือบกดหยุดอัดแล้วนะฮะก็เป็นการตีไข่แตกนะของวิปเบดนะฮะของสวิปเบดหรือว่ายุ่งซ่าคุงนะครับ
ยังไม่ 70เฮ้ย
ฮะ
โอ้ไม่ไหววะ
11-1 <laughs> โอ้เลขสวยดีนะ แต่เป็นการคอนแล้วใช่ไหม นะฮะ GG แล้วนะ
รอคอนนะครับ เฮ้ยถ้าผมเล่นนี่ผมคิวได้นะ
ฮะ โอ
ผมเล่น้
เขาไม่ใช่คุณนี่ครับยุ่งซ่าคุงไม่ใช่คุณนี่ครับถูก
ได้ ผมว่าผมน่าจะคิวได้อีกคนนะฮะสักตวงก็ยังดี นะครับเดี๋ยวดูนะครับผมว่าเขาหมุนอันติโอ้โหชิบหายเหอะครับ งงเงิบเลยทีนี้
<laughs>
เขาหมุนเขารู้ว่าตัวจริงเขาไม่มี
เออครับยังไงมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ว่าเขาจะใช้อัตติใส่ตัวปลอมไปก็ตามนะ
เฮ้ยสู้ได้นะเพราะว่าเขาหมุนก่อนปุ๊บหมุนไปเรื่อยๆพอ
สู้ได้เหรอ
มังกี้คิงตามมาตีอีกทีมันติชี้แน่ๆอันติตาย
อืม แต่ก็ คุณว่ารู้ผลเนี่ยครับแบบนี้
ตายคน โอ้โหมันรู้ผลตั้งแต่เริ่มเล่นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละฮะนั่นเลยฮะโอ้โหหมุนไปก็ไม่ได้ช่วยเผือกอะไรเลยนะเชี่ยตับ โอเคสำหรับเคลีก็ต้องเคลีรอบที่
ต่อ
2นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเรื่องนี้ก็เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมเป็นการเจอกันนะฮะระหว่าง San'PerZer แล้วก็รอยัลบัตนะฮะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมนะครับผมบายจ้า